เม็ดอาร์คเดิมนี่กระดูกงูเดิม กระดูกงูเดิมจะมี marking color นะครับนี่เม็ดอาร์คอยู่ครบใครหาเทอร์โบแล้วรุ่นนี้อยู่นะครับ และสีนี้ด้วยคันนี้ผมว่าเป็นตัวเลือกที่แบบ แม่งต้องโดนอ่ะอันนี้ต้องโดนเนี่ย
แล้วใครที่กำลังจะดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะทุกคน กดแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยนะครับ เอาให้ถึงแสน sub ไปเลย
เอาละครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผู้เล่นบอยนะครับผมแล้ววันนี้ มากันอีกแล้วนะครับสำหรับรถสวยๆถูกใจวัยรุ่นแบบนี้นะครับตัวนี้ เป็น Honda Civic 1.5 Turbo RS นั่นเองนะครับปี สองพันสิบเก้า ตัวไม่ได้เชนแล้วนั่นเองนะก็ในราคาออกห้างก็ราวๆประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทประมาณนี้นะก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูทุก detail ของมันกันว่าจะเป็นอย่างไรสวยแค่ไหนเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้แล้วก็ คิว อาร์ code ตรงนี้เลยนะทุกคนมาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันนี้เป็นอย่างไรครับ สวยนะ สีเนี่ยผมก็ชอบสีนี้ นะครับ สีสวยมากนะตัวนี้ก็ลูกค้าเก่าเขาไปเปลี่ยนโลโก้แดงมานะครับ ตัว H นะเป็นโลโก้แดง นะแล้วก็ตัวนี้นะครับสำหรับตัว RS เนี่ยก็กระจังหน้ากริลกระจังหน้าจะเป็นสี piano black นั่นเองนะครับสีดำรวมถึงคิ้วด้านบนของไฟหน้าด้วย ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับคล้ายๆตัว Accord เลยนะแล้วก็ตัวคิ้ว ตรงนี้นะครับก็จะเป็น piano black เหมือนกันแต่ถ้าเป็น อี แอล มันจะเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ ไฟเลี้ยวด้านแก้มแก้มนะซ้ายขวามีมาให้เหมือนเดิม นะครับแล้วตัวนี้เป็น Mac บี บี เอส นะตัวนี้เป็น Mac บี บี เอส นะครับทุกคนก็ให้ยางมาอยู่ที่ สอง สาม ห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับสวยนะใช้ได้เลย Mac ลายนี้ถือว่าแนวแบบอเมริกันหน่อยนะครับตัวนี้ก็เป็นยาง สัปดาห์ที่ สิบสี่ นะครับปี สองพันยี่สิบสอง ยางค่อนข้างจะใหม่ใหม่กริบเลยแหละนะใหม่ยางนี่แบบลงพื้นน้อยมากนะครับตัวนี้มี Honda Lane Watch มาให้อันนี้แน่นอนเป็นอุปกรณ์พื้นฐานของ Honda เขาไปแล้วนะครับ นี่ ตัว กุญแจเป็น keyless เปิดมาดูมีแผ่นเพจครบนะครับ นี่มีแผ่นเพจครบแผงข้างสวยดูดิโหติ๊กเกอร์ยังไม่แกะออกเลยแผงข้าง โคตรสวยเลย นี่ เม็ดอาร์คเดิมนี่กระดูกงูเดิม กระดูกงูเดิมจะมี marking color นะครับนี่เม็ดอาร์คอยู่ครบ สวยกริบ ผมเปิดให้ดูหมดอะ <laughs> คันไหนโดนมาก็บอกโดนนะครับคันไหนไม่โดนก็บอกไม่โดน จะโกหกกันทำไมนะสมัยนี้แล้วนะครับ นี่แล้วก็ แผงข้างสวยกริบเลยยังไม่มีริ้วรอยนะใช้ได้นะ ดูดิโอ้โหไม่น่า อยู่ครบหมด อืม สวยเนาะล้อนี่ถือว่าใช้ได้นะครับเป็นล้อสี บรอนซ์แต่ว่าถ้าเป็นล้อดำมันก็โคตรเท่เลยนะผมว่านะถ้าเป็นล้อดำด้านดำเงาอย่างเงี้ยโอ้ยกับล้อกับไอ้ รถสีน้ำเงินเนี่ยโคตรหล่อเลย shark fin มีมาให้นะครับสีเดียวกับตัวรถแล้วก็สปอยเลอร์มีมาให้ด้วยนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ แล้วก็โลโก้แดงหน้าหลัง กล้องถอยมีมาให้ พื้นที่เก็บสัมภาระค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณสองร้อยห้าสิบลิตรนะพื้นที่เก็บสัมภาระนะครับประมาณสองร้อยห้าสิบลิตรแล้วก็ตัวยางอ่ายางเดฟนะครับแล้วก็จะมีตัว ยาแนวเดิมจากโรงงานนะคันนี้ไม่เคยโดนท้ายนะครับ ด้านข้างเป็นอย่างไรด้านข้าง ดูดิสวยกริบเลยหูเงาวับเลยรถ เนียนนะเนี่ย พวก detail ต่างๆอะไรนี่นะครับไม่ช้ำไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขาดเลยนะ ดูดิเม็ดอาร์ค เปิดกันให้เห็นเห็นแบบนี้ดูดิ เนี่ยกระดูกงูเดิมนะครับ ถ้าโดนชนประตูมาแล้วจะต้องทำพวกเนี้ย กระดูกงูต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ แต่เม็ดอาร์คมันทำไม่ได้เวลามัน เวลามันโดนมาตรงนี้ใช่ไหมถ้าโดนมาปึ้งเนี่ยเม็ดอาร์คเนี่ยเรียบหายไปเลย สวยไหม สวยกริบดูดิ เม็ดอาร์คอยู่ครบ เอ้ยไม่ใช่ marking color ไม่เม็ดอาร์คเม็ดอาร์คอยู่นี่ นี่ อ่า เป็นไงสวยไปเดี๋ยวเราไปดูใต้ฝากระโปรงของคันนี้ดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรครับ เอาละครับทุกคนครับก็เดี๋ยวเรามาดู ใต้ฝากระโปรงของ เอฟ ซี คันนี้ดีกว่านะครับว่าจะสวยแค่ไหน มีชนมาบ้างเปล่าเนาะ <laughs> โอ้ยสวยเช้งนี่ดูฝาแดงด้วยตัวนี้นะครับไม่ต้องตกใจไปไม่ได้เครื่อง Type R ไม่ได้เปลี่ยนเครื่องไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับก็แค่ซื้อฝาครอบเครื่องมาเพิ่มมันคือคือมันเป็นของของตรงรุ่นคือมันสามารถใส่ได้เลยถ้ายกออกมาก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า อย่างที่เราเคยเห็นกันนั่นแหละนะฮะเนี่ยอยู่ด้านล่างนี้ นี่เห็นไหม นี่มันคือฝาครอบเครื่องเราแค่เอาฝาครอบเครื่องเก่าออกแล้วก็ใส่ฝาครอบเครื่องอันนี้ใส่เข้าไปเท่านั้นเองนะครับไม่ได้แปลงไม่ได้อะไรด้วยนะก็คือ ยกใส่ได้เลยนะครับใน ในในร้านแต่งรถเกี่ยวกับสำนัก Honda เขาก็น่าจะมีขายกันอยู่ประมาณ สามถึงสี่พัน บาทนะผมว่านี่ก็น่าจะน่าจะหลายตังค์นะ ถ้าบางร้านอาจจะ ห้าหกพัน บาทนะครับตัวเนี้ย ฝากระโปรงมีขยับหน้ามานิดหน่อยนะครับแต่เป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงาน นะนี่แต่ว่าเบ้าน็อตทุกอย่างอะไรเดิมหมด นี่สวยกริบเป็นไง หม้อน้ำเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับเครื่องยนต์เดิมหมดเลย อืมดูดิ marking color อยู่ครบเลย เห็นไหม อ่านี่นะ ขยับฝาหน้ามานิดหน่อยนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติอาจจะทำสีฝากระโปรงมาเล็กๆน้อยๆอืม ไปเดี๋ยวเราไปดูinterior ของคันนี้ดีกว่าว่าจะสวยแค่ไหนครับ เอาละครับทุกคนครับ แล้วตอนนี้นะครับก็อยู่ใน interior ของตัว Turbo RS คันนี้แล้วนะครับทุกคนก็ปี สองพันสิบเก้า นะ บางคนก็คิดนะว่า แต่ว่าไม่รู้คำตอบใช่ไหมว่า สิบเอ่อสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ แตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก็คือตัว minor change กับยังไม่ minor change นั่นแหละ ภายในเหมือนกันไหม ไม่เหมือนซะทีเดียวนะครับ แต่ว่ามันจะมี detail เล็ก ๆ น้อยๆที่มันจะแตกต่างกัน เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะ แต่ว่าดูหลักๆก่อน คันนี้นะครับ วิ่งเพียงแค่ ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง ถือว่าวิ่งค่อนข้างจะน้อยเอามากๆเลยนะครับ นี่วิ่งโคตรน้อยเลย ดูดิ อ่าเห็นไหม นี่ผม หน้าจอเนี่ยครับเป็นหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะ Multi Information Display นะครับ ก็บอกค่าสถานะต่างๆนะครับ ของตัวรถได้นะครับเนี่ย เราก็เปิดเลื่อนได้เลยนี่แบบนี้นี่กดได้เลย เราจะดูอะไรก็แล้วแต่นะครับ ได้ทั้งนั้นเลยนะจะเปลี่ยนเพลงเข้ามือถือ Setting นะครับ Navigation นะครับ อะไรต่างๆนี่ดูได้หมดนะครับ จากหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ตัวนี้นั่นเอง อ่าเป็นไง อันนี้ก็เป็นพวก Cruise Control นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของน้ำมันนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ พวงมาลัยตัวนี้สวยกริบ มี Paddle Shift อยู่ด้านหลังแน่นอนนะครับ ความที่เขาเป็น RS ก็จะมี Paddle Shift นะครับ ก็จะมีตัว ปุ่มปรับอ่า Infotainment ต่างๆนะรับสายโทรเข้าโทรออกนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น Adaptive Cruise Control มี Lane Keep นั่นเองนะ ไอตัวนี้แหละที่แตกต่างจากตัวปี สิบแปด ที่ยังไม่ Minor Change ลงไปก็คือปี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยตัวนี้จะมีแต่ Cruise Control อย่างเดียว จะไม่มี Adaptive Cruise Control แล้วก็ Lane Keep นั่นเองนะครับ ที่แตกต่างนะ หนึ่ง จุดแล้วนะ นี่ อันนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ Lane Keep ก็แตกต่างกัน นี่เห็นปะ นี่จะเปิดจะปิดนี่นะครับ อ่าเตือนการชนด้านหน้า อันเนี้ยก็แตกต่างกันแล้ว อันนี้คือ สอง จุดแล้วนะ แต่ละ traction control มีเหมือนกันนะครับ นี่ดูปรับปุ่ม auto นะครับโหใหม่กริบเลยอ่ะทุกคน สวยงามมาก กริบกริบเลยแดชบอร์ดนี่ก็เป็น soft touch นะครับ ตัวนี้มีกล้องหน้ารถมาให้นะทุกคน ตัวนี้มีกล้องหน้ารถแบบ ติดมาให้เลยนะครับ ไม่ต้องไปต่อตัวช่อง power outlet อะไรต่างๆนะครับ ไม่ต้องเลยนะ ตัวนี้มีติดมาให้เรียบร้อย นะตัวนี้โอ้โหและอีกอย่างหนึ่งหน้าจอตัวนี้สวยงามมากนะครับ นี่ Honda Lane Watch มีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ แล้วก็กล้องถอยนะกล้องถอยใครปรับมุมนี้ผมไม่ชอบเลย ผมชอบมุมนี้ นะชอบแบบที่มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ผมว่ามันดูง่ายกว่านั่นเอง อืม หน้าจอแต่เหมือนกันไหมเหมือนกันนะครับ แตกต่างกันที่ปุ่ม shortcut ตรงนี้นั่นเอง ถ้าเกิดเป็นตัวเก่าเขาจะเป็น touch screen แต่ตัวนี้เป็นปุ่มกดนะก็คือเป็น shortcut บางคนถามว่าเอ้า touch screen มันดูไม่ ไม่ใหม่กว่าเหรอทำไมถึงเป็นถึงพอตัวใหม่กลับกลายมาเป็นปุ่ม เพราะว่าคืออย่างนี้ผมจะบอกอธิบายให้นะครับว่าถ้าสมมุตินะทุกคนสมมุติว่ามันเป็นเป็น touch screen นะมันเป็นปุ่ม home touch screen ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงที่มันเป็น touch screen นะ ตัวเก่าจะเป็น touch screen ใช่ไหมเพิ่มเสียงลดเสียงแต่ตัวนี้เป็นแบบหมุน มันแตกต่างกันอย่างไรใช่ touch screen มันดูแบบ high กว่า มันดูแบบล้ำกว่าแต่การใช้งานจริง ๆ อันตราย ก็เวลาสมมุติผมขับรถคนเดียว ผมอยากจะปรับปุ่ม home ปุ๊บผมกดได้เลย ผมรู้แล้วว่าเนี่ยคือปุ่ม home มันกด มันสัมผัสได้แล้วรู้ว่าเรากดโดน แต่ถ้าเป็น touch screen ป้ายอยู่นั่นนะถ้าไม่ถ้าไม่มองนะก็ป้ายอยู่นั่นนะป้ายเข้าไปเถอะป้ายเข้าไปเถอะนึกเข้านึกออกไหมเข้าใจ feel ใช่ไหมทุกคนอ่ะพอเป็นพอเป็น shortcut ปุ๊บตึ๊ดเรียบร้อยแล้ว พอเป็นอยากดู map ปุ๊บกดปุ๊บอ่ะเข้า map แล้วนึกออกไหมเข้าใจยังพออ่ะสมมุติเพิ่มเสียงลดเสียงอันนี้ตัวตัวยากเลย ใครขับปี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อยู่จะรู้นะครับ ถ้าเรา touch screen โดยโดยที่ไม่โดยที่ไม่ปรับปุ่มปุ่มตรงนี้นะ สมมตินะ สมมุติไม่ได้ไม่ได้ยุ่งตรงตัวตัวพวงมาลัยก็จะกดไอ้เหี้ยเดี๋ยวขึ้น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 อยู่อ่ะลงอย่างเงี้ยคือไม่ได้มอง <laughs> ขึ้นขึ้นอยู่อ่ะลงอย่างเงี้ยอ่ะลงลงลงขึ้นอีกแล้วเสียง เพราะฉะนั้นเขาเลยปรับไปอย่างงี้ หมุนเอาง่ายดีนะครับอ่ะปรับไปปุ๊บหมุนอ่ะโอเค แบบนี้ที่เขาถึงทำมาเป็นแบบนี้ ใช้งานง่ายกว่านะครับ แล้วก็มันตอบโจทย์การใช้งานมากกว่าตัว touch screen นั่นเอง แต่ว่าตรงนี้ก็เป็น touch screen อันนี้เอาไว้สำหรับแบบข้างคนขับหรือว่าอะไรเงี้ยมันควรจะเป็น touch screen อยู่แล้วตรงเนี้ยนะครับ แต่ตรงเนี้ยไม่ควรเป็น touch screen อันนี้คือเหตุผลนะครับ แล้วก็ปุ่มแอร์ตัวเนี้ยตัวเก่ามันจะเต็มอ่ามันจะเต็มนะครับ มันก็เลยกดยากอ่าพอเต็มปุ๊บ เราก็จะต้องปรับเป็น touch screen เพื่อมากดแอร์อีก ไม่เป็นไร ตัวนี้เขามีมาให้เลยนะขึ้นลงแม่งได้เลยตรงนี้ไม่ต้องกดตรงนี้เลยก็ได้ ขึ้นลงได้เลย เป็นไง อันนี้ก็คือสิ่งที่แตกต่างกันก็จะประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันแล้วเหมือนเดิมนะครับ อืม ปรับเป็น auto นี่ sync ได้ซ้ายขวามีที่วางโทรศัพท์ที่วางของตรงนี้นี่ผมวางโทรศัพท์ตรงนี้ อ่า แล้วก็เกียร์ พี อาร์ เอ็น ดี มีเบรกโฮมีเบรกมือไฟฟ้า Econ นะครับ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำนี่เบาะที่พักแขนสไลด์ได้นะครับ แบบนี้เป็น soft touch มีช่อง อ่า ยู เอส บี เอ หนึ่งจุดมาให้นะครับ แล้วตัวนี้ก็ใครแบบเอ้ยผมวางแก้วน้ำแก้วเดียวพออ่ะก็ตามสบายครับ ก็ใส่ไปได้เลยซ้อนกันได้แบบนี้ แต่ถ้าเคยแบบเฮ้ย ขอที่วางแก้วน้ำสองอันเนี่ยเขาทำความคิดดีนะ Honda ทำความคิดดีมาก ก็วางได้เลยแบบนี้ แล้วยังสามารถมันยังวางของได้ด้วยนะ นี่สามารถยังวางของได้นะครับ อืม ด้านล่างเนี่ยครับก็จะมี พอร์ตเชื่อมต่อเยอะแยะมากมาย ฝั่งนี้ก็จะเป็นช่อง power outlet นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ ยู เอส บี เอ หนึ่งจุด ผมชอบตัวนี้นะ พอร์ตเชื่อมต่อเยอะดี นะครับ อันนี้เป็นสำเนารถนะครับ เป็นรถ มือเดียว ปี สองพันสิบเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้านะครับ โอ้อุปกรณ์อยู่ครบนะครับ booklet ไหนดู invoice ซิ invoice วันที่ สาม เดือน สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ก็ สิบเก้า ปี สิบเก้าแหละ เข้าศูนย์ ทุกระยะนะครับ ก็ประมาณนี้ เห็นปะ โอ้ นี่เพิ่งเข้าศูนย์มาเลยนี่ เข้าศูนย์อ่า ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ ลูกค้าเข้าอีกทีนึงก็ให้มันครบ หกหมื่นถ้วนนะค่อยเข้าอีกทีหนึ่ง ส่วนใหญ่เข้าอะไรอะ V Group Honda ปากเกร็ดเมืองทอง นะรถใช้ในกรุงเทพนะครับ อืม เป็นไง ประวัติคันนี้ใช้ได้ เจ๋วเลยนะครับ รถไม่ค่อยได้ใช้ ดูจากการ service ก็รู้ service ไปสามครั้ง รถไม่ได้ใช้ โอ้บอกใหม่กริปด้านบนหลังคานี่ผมไม่อยากจะแตะต้องเลยนะ ผมพูดตรง เพราะว่า มันค่อนข้างจะแบบ ขาวใสสะอาดนะครับ ดูเบาะดิ สวยงาม แน่นปักนะครับ ไม่มี รอยยับเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันทุกคนว่าคันนี้จะเป็นอย่างไรครับ เอาละครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็อยู่ในผู้โดยสารตอนหลังนะครับของ Honda Civic เอฟ ซี คันนี้ก็ Headroom Legroom มันนั่งสบายอยู่แล้วนะครับ compact car แบบนี้มันไม่ติดอะ นั่งสบาย ดูดิ พลาสติกไอสติกเกอร์ยังอยู่เลย ซ้ายขวาเลยนะ สติกเกอร์ยังอยู่ซ้ายขวาเลย ไม่แกะเลยนะครับ โชว์ความใหม่นะเนี่ยยังอยู่เลย โชว์ความใหม่นะครับ แล้วดูเบาะดิ โอ้โห มีคนนั่งบ้างเปล่าถามงี้ดีกว่า นะครับ ที่วางแก้วน้ำที่พักแขนยังกริบอยู่เลยอ่ะ คือแบบใหม่จริง นะ ไป พอแล้วใหม่ขนาดนี้ ไม่ต้องดูอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเราไป test drive กันเลยดีกว่าว่าขับแล้วจะเป็นยังไงครับ เอาละครับทุกคนครับ แล้วตอนนี้นะครับเราไป test Civic Turbo คันนี้ดีกว่าทุกคนว่า มันจะเป็นอย่างไรผมขอตั้งกระจกก่อนนะ โห ขับโคตรดีเลยเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ช่วงล่างเงียบครับ อันนู้นใส่คัดก่อน ช่วงล่างค่อนข้างเงียบนะครับ แล้วก็ยาง เงียบสนิทเลยยางยางใหม่ นะแล้วก็ ไม่มีเสียงอะช่วงล่างไม่มีแบบว่า ตุกกึกกึกกักกักเลยนะพอรถวิ่งน้อยนะครับห้าหมื่นกว่าโลเท่านั้นเอง โหแต่ภายในยิ่งใหม่ใหม่มาก คันนี้เนี่ยเรามาลอง อ่า โอ้ขี้เกียจลองไม่ลองละ <laughs> ทีแรกว่าจะลอง Adaptive Cruise Control นะครับ ก็ นี่ นี่อันเนี้ยผมใช้ตั้ง Adaptive แล้ว Cruise Control นะครับ ก็มันก็จะเป็นเฉพาะรุ่นเทอร์โบที่เป็นเป็น minor change เท่านั้นนะครับ ที่มันมี Adaptive แบบนี้ ก็มี Lane Keep ด้วยนะะกด Lane Keep Lane Keep ก็จะขึ้นนะครับ นี่ประมาณนี้ ความเร็วก็ตามรถคันหน้าเลยทุกคน ผมเดี๋ยวผมตั้งไว้สักร้อยหนึ่งอ่ะอ่า เนี่ยตั้งไว้สักร้อยหนึ่ง แล้วก็เอาความไกลเนี่ย ได้สี่ระดับนะครับเนี่ยเห็นปะเบรกเอง ผมไม่ได้จับอะไรเลย เนี่ยเขาเบรกเอง มีรถตัดหน้าเขาก็เบรกเองนะครับ อืม ใช้ได้ เวลาขับโดยที่แบบไม่ เปิดไฟเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยออกนอกเลนพวกเนี้ยเขาก็จะเตือนนะมันจะดังตื้อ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 ดึงกลับนิดหน่อย นะครับแต่ก็ไม่ถึงว่ารถเสียการนะ ดึงกลับนิดหน่อย เออ ช่วงล่างดี เงียบสนิท ปรับ econ หน่อยอ่า econ ก็แอร์ก็จะเบาไปนิดนึงนะครับมันก็จะปรับเรื่องของลมแอร์ให้มันแบบเบาหน่อย แอร์ก็จะไม่ฉ่ำอ่ะเอางี้ดีกว่า นะถ้าเกิดปรับ econ นะก็ไม่จำเป็นนะทุกคนผมว่ามันก็เย็นอ่ะ แต่ใครแบบเออแต่ก็มีบางคนที่แบบชอบแบบฉ่ำๆ แบบว่า ขั้วโลกอะไรอย่างเงี้ย นะผมผมไม่ชอบเหมือนกันผมชอบแบบอากาศที่มันแบบพอดีพอดีเย็นก็แบบกำลังเย็นสบายอะไรเงี้ย ไม่ชอบแบบหนาว เออ โอ้คันนี้ใหม่จริงทุกคนไม่ ใครหาเทอร์โบแล้วรุ่นนี้อยู่นะครับ และสีนี้ด้วยคันนี้ผมว่าเป็นตัวเลือกที่แบบ แม่งต้องโดนอ่ะคันนี้ต้องโดนเนี่ยไปเดี๋ยวเราไปดูราคาเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเราดูช่วงล่างของคันนี้ดีกว่านะครับกลับไปดูช่วงล่างกันดีกว่านะว่าคันนี้จะเป็นอย่างไรครับไป เอาละครับทุกคนคันนี้แม่งโคตรสวยเลยอ่ะเอาจริงๆนะว่าภายนอก สวยแล้วด้านล่างแม่งสวยกว่าอีกนะตัวนี้ก็ยางใหม่นะครับดอกลึก นะตัวนี้แม็กสวยอ่ะแม็กเป็น บี บี เอส นะครับแต่ว่าดูแล้วไม่น่าใช่ของแท้นะครับก็ตัวนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะสัปดาห์ที่ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ ก็ประมาณยางประมาณเดือนสามเดือนสี่นะประมาณนี้ อืมช่วงล่างนี่กริปเลยไม่มีอะไรเลยอะนะครับสวยยังใช้ได้ คือรถมันใหม่นะครับ รถใหม่ไหมปีมันอ่ะก็ก็อยู่ในระดับที่ ไม่ได้เก่าแล้วก็ไม่ได้ใหม่จ๋านะครับกำลังดี ก็ช่วงล่างประมาณนี้ถือว่าตามสภาพเลยนะครับรถมันวิ่งน้อยด้วยนะครับโอ้โหคันนี้ลูกค้าเก่าดูแลดี ใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ยสวยว่ะดูดิลูกหมากกันโค้งอะไรต่างๆมันยังครบหมดอ่ะแต่ผมว่านะคันนี้เนี่ยถ้าขับไปยักแสนโลอาจจะต้องมีเปลี่ยนนะ อาจจะต้องมีเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนลูกยางเปลี่ยนแบบบูทอะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่ตอนนี้มันยังวิ่งน้อยอยู่ยังไม่ต้องไปคิดอะไรมากขับไปเติมน้ำมันถ่ายน้ำมันเครื่องเข้าศูนย์อย่างเดียวก็พอนะครับอย่าลืมนะคันนี้ใครซื้อไปก็ไปเข้าศูนย์หน่อย เข้าศูนย์ด้วยนะครับเพราะว่า ผมว่านะเข้าศูนย์ Honda ยังไงมันก็ดีกว่านะครับ ดีกว่าไปเข้าข้างนอกนะไปเดี๋ยวเราไปดูราคาคันนี้ดีกว่าว่าจะเท่าไหร่ครับ เอาละครับทุกคนนะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทุก detail และรายละเอียดของ HONDA Civic หนึ่งจุดห้า Turbo RS ปี สองพันสิบเก้า Minor Change คันนี้นะทุกคน ก็ในราคาออกห้างสูงเหมือนกันนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทประมาณนี้นะ แล้วใครที่อยากได้คันนี้เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้ แล้วก็ คิว อาร์ Code Line ผมอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เก้า หก หก เก้า เก้า add ไลน์กันมาได้ ไม่ว่าคุณจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ตามแต่ แล้วคันนี้ขายเท่าไหร่ตามนี้เลยนะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองก็หายไปหลายแสนเลยนะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนยาวๆเลยนะ ก็อยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน บาท หมื่นหกพัน บาทประมาณนี้นะครับ ก็ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า สองจุดเก้าเก้า สามจุดแปดเก้า และ สี่จุดสองเก้า ในกรณีที่ลูกค้านะครับ จัดไฟแนนซ์แล้วจ่ายค่างวดล่วงหน้าหนึ่งงวด ก็จะลดดอกเบี้ยไปเลย ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็เหลือเพียงแค่นี้เลย ก็จาก สองจุดเจ็ดเก้า ก็เหลือ สองจุดหกเก้า นั่นเอง แล้วใครที่จะซื้อสดก็ไม่มีปัญหาครับ ก็กิ้งกังกันมาได้เบอร์โทรด้านล่างนี้ แล้วก็สำหรับคนที่จัดไฟแนนซ์ผมมีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่นะ ไม่สะดวกลงมาโชว์รูมผมไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมมีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ แล้วส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกด้วย สามร้อยหนึ่ง กิโลเมตรถัดไปคิดกิโลเมตรละยี่สิบห้า บาท ที่อื่นเขาขึ้นแล้วนะ เหลือกิโลเมตรละ สามสิบห้า แล้ว แต่ของผมยังยืนราคาเดิมนะครับ ก็คือกิโลเมตรละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเอง แล้วใครที่สนใจ จองก่อนได้ก่อนนะ บัญชีนี้ได้เลย ก็มีเลขบัญชีแล้วทั้ง คิว อาร์ Code สแกนเป็นตัวพร้อมเพย์ได้เลยนะครับ ยกขึ้นมาสแกนได้เลย นี่เดี๋ยวผมขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้นะครับ กับเลขบัญชีนั่นเอง ก็โอนจองคันนี้ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถ จัดไฟแนนซ์ได้ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ใครจองไม้สองก็ต้องรอคนแรกก่อนนะเอาละฝากไปด้วยแล้วกัน คันนี้ก็ผมมี warranty หลังการขายของ Honda ไว้ให้นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ รายการนะ ก็รวมทั้งระบบ เอ บี เอส เครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู หม้อน้ำ คอมเพรสเซอร์แอร์รับประกันทั้งหมดนะครับ รวมๆแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ รายการ รับประกัน Honda เลยนะครับ ใครอยู่จังหวัดไหนมี Honda อยู่แล้วทั่วประเทศไม่ต้องห่วงนะครับ เข้าเปลี่ยนฟรี หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น กิโลเมตรเต็มๆอ่ะฝากไปด้วยแล้วกันนะสำหรับใครที่สนใจคันนี้เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนี้อย่าลืมโทรมาแล้วกันนะ อี พี นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.